เอาเมมาขายรถเยอะเลยวันนี้ vigo cab สูง Prerunner ลูกค้า FC มาจากรัตภูมิมาประเมินราคา แล้วก็อีกหนึ่งคันก็คือเป็น revo หัวเดียว ใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลงราคาให้และอีกที่แล้วก็รายละเอียดให้ละอีกที่นะครับก็หลังทำความสะอาดก่อน แล้วก็อีกคันนะครับคันที่สามคันนี้จะเป็น mazda สองก่อนหน้านี้ลูกค้าได้ออกซีวิกไปกับทางเต็นท์แล้วแล้วก็ลูกค้าว่ามีรถอยู่หนึ่งคัน mazda สองไม่ค่อยได้ใช้วันนี้ตอนนี้เราตกลงราคาแล้วที่การเราหลังจากนี้เราทำอะไรเลยเช็ครถสภาพใช่ไหม
เช็คความพร้อมก่อนปล่อยรถให้ลูกค้าแล้วนะ
แล้วก็ซึ่งก่อนรับรถ
จ่ายเบี้ยลูกค้าหรอกไอ้เราคุณ <laughs> รถพร้อมกันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุกันนี้เตรียมจ่ายเบี้ยลูกค้าเนี่ยอนุมัติเส้นตัวเดียวก็จ่ายเบี้ย
ใจเบียร์ลูกค้าที่เราเช็คเช็คเรียบร้อยแล้ว คันนี้รถปีไหน
ปีสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ดลูกค้าครับลูกค้าท่านใดที่ว่าอยากขายรถให้ได้ราคาสูงอยากขายรถให้ได้ความชอบธรรมความเป็นธรรมนะครับพิบูลย์คาร์เซ็นเตอร์นะครับคุยกับเถ้าแก่ด้วยตรงเถ้าแก่ให้ราคากับลูกค้าด้วยตรงนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับในเพจของรถบ้านหาดใหญ่นะครับถูกช่องทางนะครับพิบูลย์คาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ